WBC ออกคำสั่งดิมิทรี บิวอลจะต้องชกกับทางเดวิด เบนาวิเดซในไฟต์ต่อไป โดยล่าสุดนั้นประธาน WBC นายมัวริโซ สุไลมาน ได้ออกมายืนยันกับทาง Boxing Scene ว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องมีการเจรจากันจนถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ ซึ่งคำสั่งของ WBC สำหรับไฟต์ระหว่างดิมิทรี บิวอลกับทางเดวิด เบนาวิเดซอาจจะทำให้ขัดแย้งกับวิสัยทัศน์ของทางริยาดซีซั่นของทางเตอร์กี้อาราซิสที่พวกเขาต้องการจะจัดไฟต์ที่ สาม ระหว่างดิมิทรี บิวอลกับทางอาเธอร์ บิทวิเยฟ ซึ่งทางเตอร์กี้อาราซิสหัวหน้าของริยาดซีซั่นถูกเห็นว่าเขาชู สาม นิ้ว หลังจากอ่านคำตัดสินในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณว่าเขามีแผนที่จะจัดไฟต์ที่ สาม ของบิวอลและเบเทวิเยฟ ในกรณีที่มีไฟต์ที่ สาม ระหว่างบิวอลกับเบเทวิเยฟ ก็จะส่งผลให้ไฟต์ต่อไปของบิวอล WBC ก็อาจปลดดิมิทรี บิวอลออกจากตำแหน่ง และเลื่อนทางเดวิด เบนาวิเดซขึ้นเป็นแชมป์โลกเต็มตัวนั่นเอง